ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดไส้กรอกอีสานเป็น เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดเป็นค่ะ ค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาต้มซุปเปอร์ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาตัดขาไก่ก่อนค่ะ มาตัดเล็บออกซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาตัดเล็บออกแล้วก็ตัดแล้วเฮาก็ไปล้างให้เรียบร้อยให้สะอาด แล้วเฮาก็จั่งสิเอาไปต้มให้เปื่อยก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะมาปรุงรสค่ะ ทุบตะไคร้เพื่อไม่ให้มันคาวเนาะพี่น้องเนาะ ขณะที่เฮาต้ม นี่ค่ะ ตีนไก่ที่ขาไก่ ที่เฮาตัดเล็บแล้วเรียบร้อยเนาะ เฮาก็สิเอาไปใส่หม้อละค่ะบัดนี้ค่ะ นี่ค่ะ ล้างเรียบร้อย นี่ค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปเนาะ เอาขาไก่ลงไปค่ะ ไฟยายจิ๋มกะก่อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย ก่อไว้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นแล้วเฮาก็จะสิเอาหม้อมาตั้งค่ะ ยายจิ๋มก็สิใส่เกลือไปนิดหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เพื่อไม่ให้มันจืดเนาะ เนี่ย ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะ ปิดฝา แล้วก็ตุ๋นไว้จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง จนกว่าว่าขาไก่เฮาสินิ่มค่ะ อันนี้คือหน้าตาที่ขาไก่เฮานิ่มแล้วค่ะ หลังจากนั้นแล้วเฮาก็สิไปเตรียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ พริกขี้หนูตำ ผักชีต้นหอม บักนาว ไว้ถ้าใส่หม้อค่ะ เฮาใส่ใบมะกรูด ใส่อันนั้นลงไปแล้วเนาะ ยายจิ๋มก็สิปรุงก่อนค่ะ เครื่องปรุงมีหยังแหน่ ใส่หยังแหน่ ยายจิ๋มก็ขึ้นมาหน้าจอไว้ให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กะพื้นๆ เฮานี่ล่ะค่ะ คนอร์ ชูรส เกลือ น้ำปลาเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเฮาก็สิมาตำรากผักชีค่ะพี่น้อง ฮากผักชีกับบักพริกค่ะ อันนี้คือตัวไฮไลท์เลยค่ะพี่น้อง สำหรับต้มซุปเปอร์เนาะ พริกขี้หนูเฮานี่ล่ะค่ะ ต้องเผ็ดเปรี้ยว รสชาติก็ได้แล้วค่ะ เฮาก็สิตักเอาขาไก่ที่เฮาต้มเปื่อยแล้วนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ในหม้อที่เปื่อยแล้วนี่แหละ ลงไปค่ะ เพราะว่าเฮาสิบ่ได้ใส่น้ำต้มไก่เด้อค่ะพี่น้องคะ เราจะไม่ใช้น้ำต้มไก่ เพราะว่าน้ำต้มไก่เพิ่นสิขุ่นเนาะค่ะ แต่นี่เฮาเฮ็ดน้ำแบบใสๆ ค่ะ ต้มซุปเปอร์ค่ะ พอแล้วค่ะพี่น้องคะ ใส่ผักชีลงไปค่ะ บักนาวลงไปค่ะ ยายจิ๋มก็ปิดไฟก่อนเด้อค่ะ จั่งสิใส่ผักชีกับบักนาวลงไปค่ะ บักนาวก็เอาตามใจชอบโลดค่ะ มักเปรี้ยวก็ใส่หลายเนาะค่ะพี่น้องคะ จะออกเปรี้ยวเค็มหน่อยค่ะ สำหรับต้มซุปเปอร์เฮาแล้วก็เผ็ดนะคะ จะออกสามรสค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็คันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ